เพราะฉันรู้ว่าต้องเสียเธอไปจริงๆฉันคงไม่รู้เวลามันจะมีความหมายได้เวลาแล้ว ที่ต้องเติบโตโดยไม่มีเธอ
ผมยิ้มให้กับเรื่องราวของเราที่จับมือกันข้ามปีวันที่เราหนีออกไปข้างนอกและรีบกลับบ้านเพราะกลัวที่บ้านตีอ๋อแค่อยากจะให้เธอทราบทีว่าผมยังภาวนาทุกวันให้เธอมีสุขภาพดีและยินดีที่เคยได้รัก เคยได้ take care ขอให้เจอคนที่ค่อนข้างถูกสเปคแก ผมเกลียดแฟนเก่าทุกคนแต่มันก็ดันยกเว้นแก แล้วก็แนวทางการใช้ชีวิตก็ไม่พ้น reference แก ไม่อยากให้ป่วยหนัก ไม่อยากให้ไม่สบายและคนเหี้ยๆที่ห่วยสัตว์ยืนอยู่วันที่เธอใกล้จะตาย ตอนนี้ก็ตี 3และควันในปอดเริ่มได้ระบายขอบคุณที่สอนให้รู้จักคำว่าต้องตะเกียกและต้องตะกาย เธอเดินหายไปกับฝูงคนที่บางกอกนี่มันเลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมต้องทรมานปอดไอ้เหี้ยมันโคตรคิดถึงสิ่งที่ต้องการบอก โชคดีเธอไม่ต้องทรมานต่อ That's real
วันหนึ่ง
yeah.
ฉันคิดว่าใจมันคงเข้มแข็งพอ จะให้ลืมหนึ่งในบทเรียนที่ได้จากเธอมา เธอทำให้ฉันเข้าใจว่ารักคือก็วันนี้ แค่ได้มองเห็นรอยยิ้มเธอมัน ก็ย้อนไปวันตัดนี้ที่เธอได้นอนมา อันที่จริงฉันยินดีมากกว่าเสียดาย ที่ทิ้งเธอไปดีแล้วที่เธอไม่หวนมา ขอบคุณในคำจะไม่มีเธอฉันอาจจะยังคงได้แต่ฉันวันนี้ ฉันคงไม่รู้เวลามันจะมีความหมายได้เวลาแล้ว ที่ต้องเติบโตโดยไม่มีเธอ
ที่แข็งแรงนะมันไม่ใช่ใจแต่มันดันเป็นหน้าที่ทนทานฉันได้บนบานแต่พระแม่คงคาพร้อมกับเม็ดฝนที่เทลงมาขอวอนให้ช่วยให้ตัวเธอได้หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทนมาคนเหี้ยคนเลวคนชั่วคนโง่และก็รวมถึงฉันที่เป็นคนพาลแต่จะเชื่อไหมล่ะฉันไม่มองหญิงใดไม่เป็นไรอยากให้เธอ
Needless to say, I keep a check. She was all bad, bad, never.
หนีไปฉันขออยู่เงียบๆพร้อมกับการผิงไฟจะทำอะไรกันเรื่องของเธอจะได้เธอตัดสินใจความรู้สึกที่เสียไปฉันขอเป็นคนรับซื้อขอโทษด้วยถ้าบางทีฉันตื้อความรู้สึกเก่ามันทำให้เราได้คิดอะไรมันทำให้ตัวของเราได้เวลาพักฟื้นฉันไม่ได้เรียกร้องไม่มีแรงจูงใจแต่ขอโทษและกันที่ในบางครั้งฟูมไฟายฉันก็รู้แหละว่าสิ่งที่ทำมันดูควายแต่หัวใจที่เหลือทั้งหมดฉันได้ยกมันให้คุณไปคิดถึงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาจับเสื้อเธอคงไม่ว่างเธอคงอยู่กับเพื่อนเธอเหมือนกรรไกรที่พร้อมจะตัดเชือกเธอทำฉันตายได้เธอทำให้ฉันก็อักเลือดไอ้เหี้ยแม่งเจ็บชิบหายไอ้สัตว์กูแม่งคิดถึงชิบหายไอ้สัตว์ในเมื่อกูเคยไล่เขาออกไปจะงงแงทำควยอะไรไอ้สัตว์กูแม่งไม่ไหวแล้วว่ะไอ้สัตว์กูควรไปตายใช่ไหมไอ้สัตว์ถ้าหากความรักคือลมหายใจตอนนี้กูตายไปแล้วไอ้สัตว์ ฝันเหรอว่าเขาจะเดินมาแค่ฝันมันก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยมันก็ยังคงเพลินตาแต่พอตื่นก็จะเจ็บเมื่อต้องรู้ว่าตัวเธอลาขอให้เธอสุขขมกับถนนทุกเส้นที่ตัวเธอเดินทาง เข้าใจตอนนี้ว่าตัวฉันเพ้อกันไปใหญ่ดีใจด้วยนะไอ้อ้วนของเขาที่จะได้ไปเจอโลกใบใหม่ ที่ไม่ใช่โลกแคบๆจากนี้จะเป็นโลกใบใหญ่ก็อย่าเอาเรื่องปวดหัวจากคนรอบข้างอย่าดึงมันเอามาเข้าไปใส่ ฉันยังเก็บไว้นะภาพในความคิดที่เธอเคียงฉันเก็บปากกาสมุดดินสออุปกรณ์ทุกอย่างที่เธอเรียน แต่เธอไม่ต้องมาสนใจจากนี้ฉันขอให้เป็นเธอเพียงที่จะมีความสุขให้เหมือนกับจันทร์วันนี้ฉันขอเป็นเพียงเชิงเทียนที่นับเวลาถอยหลังปลายเทียนค่อยๆจะดับไปถ้าหากวันนี้ไม่มีฉันอยู่เธอก็อย่าไปผูกอยู่กับใคร บางคนคิดไม่ดีกับเธอเสร็จภารกิจเขาสะใจแต่ฉันหวังดีกับเธอเสมอฉันยังคงนั่งรอให้เธอกลับไปกลับมาโดยที่เธอสมัครใจ Yeah. โอเค bro. Yeah. เสือควายลายขาโทษทีครับที่พวกกูก่อมึงถือไฟดูดมาดูดไอเดี๋ยวกูหยิบไฟแช็กถือป้องดูดโจ อย่าทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กโกโลโกโซ คิดการอย่ามาพวกกูเป็นจอชอ ควันกระหมองเธอควายไรครับโทษทีคำที่พวกกูก่อมึงถือไฟดูดไม้ดูดไอ้แต่กูหยิบไฟแช็กถือบ้องดูดจ๋อ อย่าทำให้กูโมโหพวกมึงอะเด็กก็รอก็สอคิดการอย่ามาพวกกูเป็นจอชอ ควันกับหมอ ดูดดอกครับกูไม่ดูดเกล็ดแล้วกูบิดสุดปลอกตอนที่กูดูดเสร็จ21บอกว่ากูไม่ชอบตูดเด็กฉันว่ามึงไปดูดมากูฮิตเดอะบองดูดเป็ดอะดูดตุยอะ ให้เมียมึงดูดคุยอะ
อยากคุยกับสรัน แบบสดๆไหม ถ้าใช่ รีบเข้าไปที่ Fandom Rooms เลย ไม่แน่คุณอาจจะได้เจอพวกเขา และได้ทำกิจกรรมสนุกๆ กับแฟนคลับคนอื่นๆด้วย คลิกปุ่มใต้รูปแล้วไป Fandom Rooms กันเลย
กูทำกันมาเองทั้งหมดอยู่กันในความมันแค่ได้มี ผู้ใหญ่เราร้องใน รายการที่กูไป finally พวกมึงยังคงยอมอยู่กับที่แต่ว่ากูนั่งดูปูนกับพี่ Yeah ได้แล้วกูไปถึงที่ขายความจริงกูไม่ขายดราม่าตอนที่สั่งให้ขายปูนไม่ให้ขายยาบ้ากูเขียนเพลงกันมาตั้งหลายบาร์มาจากนี้ต่อไปกูขอสัญญาว่าเหี้ยอะไรไม่ดีกูจะตัดทิ้งไปเอาเลยสัตว์เชื่อมึงตัดสินใจมันก็เหมือนจอยที่เพิ่งดับทิ้งไปอยากพูดคนอะไรกับพวกกูไม่เคยตัดลิงก์ใครอะกูไม่สน แม่กูต้องคอไม่โต แกงกูต้องนอนสบายมีสาวให้เพื่อนกูต้องดอไม่โหดสัตว์กูจะไม่ยอมให้โกรธ มาเลยกูลองได้หมด พี่กูทำผิดไปคนน้ำตาที่เหลือมันยังไม่พอให้หยด กูเป็นเด็กเฮียคนหนึ่งไม่ได้ตั้งใจเรียนยามปุ้นหลังห้องตอนนั้นน่ะวัยเกรียนเคยโดนบูลลี่เคยไม่มีใครเคียงกูไม่รู้ใครเลียวใครจริงใครเทียมกูเป็นเด็กเฮียอันนี้กูยอมรับเรื่องเฮียเฮียไม่มีใครรองรับแกงกูมีน้อยแต่ก็เหมือนกองทัพและกูทำมาเองทั้งหมดตั้งแต่ในตอนนั้นจนถึงในตอนนี้กูไม่เหมือนคนเก่าแผลที่ข้อศอกและก็ด้านบนเขาเป็นประสบการณ์ที่กูแข็งแรงและวิถีชีวิตที่มันเหมือนชนเผ่าโตกับแก๊งโชว์กับแก๊ง กูพันโรกับแก๊งกู flow กับแก๊งแดกโปรกับแก๊งแล้วกูพาเพื่อนมาโชว์กับแชมป์เองทั้งหมดอยู่กันในความมันแค่ได้มี ผู้ใหญ่เราร้องในรายการที่กูไป finally กูยังคงยอมอยู่กับที่แต่ว่ากูนั่งดูปูนกับพี่ แม่เดี๋ยวกูไปถึงที่
Walking in the gangway สังคมที่ฆ่ากันแย่งแบงเกยแล้วแต่ว่าใครจะตาย I'm still alright ตอนคนในแก๊งเซแม้ว่าวันนี้ต้องเป็น bad day เด็กดื้อไม่ค่อยฟังที่มา dad say Homie, I'm a homeboy ที่นี่กูไม่มีของคอย Yeah, I feel so cold boy เมื่อก็ยืนอยู่ข้างบนดอยยิ่งสูงยิ่งดาวต้องทนให้ไหวเรื่องของเพื่อนกูว่าไม่ขายคนก็มาต้องเช็คให้ดีดอกถ้าพี่มีกูไม่ให้ทาย
ทำกันมาเองทั้งหมดอยู่กันในความมันแค่ได้มี 2 years in a row ในรายการที่กูไป finally พวกมึงยังคงยังอยู่กับที่แต่ว่ากูนั่งดูปูนกับพี่ แม่เดี๋ยวกูไปถึงที่
BKK I'm going on I told that กูติดอยู่ในเมืองมายา yeah I can go back เพื่อมันส่งกูที่กูดูดทำเอากู slow down IYG to the BKK yeah get some rap กูจะว่า everybody no กูไม่ใช่แค่จะ get the money so กูอยากจะทำมา hometown yeah you know how แล้วกูจะทำจนกว่าจะ fucking dope ถึงแม้จะต้องมีกู fucking cold แต่มึงก็รู้ได้ I will running flow และใครที่บอกว่ากูมัน fake shit no แต่มึงไม่รู้หรอกว่ากู made it home มาที่กูจะไม่ให้ใครทำไม่ใช่ทางใครแต่นี่มันเวทใจดำบอกกันมามาจะทำเพลงให้ดังกูรักสันแต่กูไม่เกลียดไม่ชังบางทีกูจะไม่ให้ใครทำไม่ใช่ทางกูที่นี่มันเวทใจดำบอกกันมามาจะทำเพลงให้ดังกูรักสันที่กูไม่เกลียดไม่ชัง
ทำกันมาเองทั้งหมดอยู่กันในความมันแค่ได้มี 2 years in a row ในรายการที่กูไป finally พวกมึงยังคงยังอยู่กับที่แต่ว่ากูนั่งดูปูนกับพี่
เย็นแม่เดี๋ยวกูไปถึงที่เลย
เย็ดแม่ไอ้เฮียกูไม่รู้หรอกใครเลียวไม่เลียวไอ้สัตว์รู้แค่ว่ากูทำกับเพื่อนกูมาตั้งนานแล้วไอ้เฮียกูทำกันมาตั้งแต่กูอายุ10ขวบ11ขวบ
ต่อให้มีทุกสิ่ง และทุกอย่าง มันก็ยังไม่พอสำหรับความรักที่มี ความจริงมันช้ำใจ อยู่ข้างใน ไม่สามารถที่จะรับรู้ อะไรสักสิ่ง
อ่า
มันคืออะไรความรัก
ฉันมีทุกอย่างแต่กลับไม่มีความรักเหมือนกับคนอื่นบ้างฉันพฤติกรรมดูประหลาดฉันมีสองคนอยู่ในหนึ่งร่างและก็ทำความเข้าใจว่าวัตถุที่เราเห็นไม่ได้มีเพียงหนึ่งด้านฉันไม่เคยแคร์สายตาของคนอื่นมากและฉันก็เป็นคนที่มันรู้สึกยากและความรักเป็นยังไงฉันก็อยากรู้สึกบ้างนี่มันก็นานฉันไม่ได้สัมผัสกับความรัก ใช่ฉันดูดีแต่สุดท้ายก็ระเบิดฉันเหมือนกับประทัดฉันเคยอัตคัดฉันเคยดูอัปลักษณ์แต่ว่าสุดท้ายฉันก็ผ่านมันมาได้ใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากวันนั้นวันที่ฉันเสียใครคนหนึ่งไปจนมันกลายเป็นความน้ำพึงใจฉันเลยไม่กล้าจะไปดึงใครกลัวว่าเส้นความสัมพันธ์มันจะตึงไปฉันไม่เอาไหนเป็นคนลืมไว้พาละ2 เม็ดที่ฉันกลืนไปเพื่อไอ้คืนนี้ฉันได้นอนหลับฝันดีและก็เรื่องที่คิดมากจะได้ลืมไปเหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ว่าฉันก็ต้องทนอยู่ตัวคนเดียวเลยไม่แปลกที่ต้องจมฉันไร้ความหมายเหมือนอากาศเหมือนช่องลมปัญหาร้อยแปดประการแต่ว่าฉันก็ต้องทนฉันใช้ชีวิตแต่ละวันเหมือนกังหันรวมถึงเรื่องในอดีตที่ตอนนี้มันยังฝังฉันพยายามบอกตัวเองว่าวันหลังต้องเข้มแข็งมากกว่านี้ใช้ความคิดเรารังสรรค์ซะ
ต่อยมีทุกสิ่ง
จี
และทุกอย่างมันก็ยังไม่พอสำหรับความรักที่มี ความจริงยังช้ำใจ อยู่ข้างใน ไม่สามารถที่จะรับรู้ อะไรสักสิ่ง มันคืออะไรความรั
ฉันแค่อยากจะเจอใครสักคนอยากรู้ว่าคนนั้นใครคนที่จะทำให้หัวใจฉันดนที่เขาสามารถที่จะทนฉันไปแต่ว่าตอนนี้คือหัวใจฉันปลงบางทีเธออาจจะอยู่บนนั้นไงความรู้สึกหมุนอยู่ด้านในน้ำวนปล่อยให้มันลงค่อยๆจมน้ำตาย
ก
ยี่
Now we running, new way is coming, yeah.
กูทำกันมาเองทั้งหมดอยู่เรื่องในความมันได้แค่นี้ 2 years in a row ในรายการที่กูไม่ finally เพราะไม่อยากคงยังอยู่กับที่แต่ว่ากูนั้นดูดปุ่นกับพี่ สมองวินมาที เย็นแม่แล้วกูไปถึงที่ขายความจริงกูไม่ขายดราม่าตอนที สั่งไปขายปูนไม่ได้ขายยาบ้ากูเขียนเพลงกันมาตั้งหลายบาร์มาจากนี้ต่อไปกูสัญญาว่าที่อะไรไม่ดีกูจะตัดทิ้งไปเอาเลยสัตว์ฉันมันตัดสินใจมึงก็เหมือนจอยที่เพิ่งดับทิ้งไปอย่าพูดกันเลยกับพวกกูไม่เคยตัดลิงใครกูไม่สน แม่กูต้องคอไม่ตกแกงกูต้องนอนสบายมีสาวให้เพื่อนกูต้องดอไม่หด กูจะไม่ยอมให้กอด มาเลยกูลองได้หมดพี่กูทำผิดไปคนน้ำตาที่เหลือมันยังไม่พอให้หยด กูเป็นเด็กเคี้ยคนหนึ่งไม่ได้ตั้งใจเรียนยามฟุ้นหลังห้องตอนนั้นหาไว้เกลียนแต่เป็นบูลลี่กันไม่มีใครเคียงกูไม่รู้ใครเลียวใครจริงใครเทียมกูเป็นเด็กเคี้ยนี่กูยอมรับเรื่องเหี้ยๆไม่มีใครรองรับแกกูมีน้อยแต่ก็เหมือนกองทัพและกูทำมาเองทั้งหมดตั้งแต่ในตอนนั้นจนถึงในตอนนี้กูไม่เหมือนคนเก่าแผลที่ข้อศอกและก็ด้านบนเขาเป็นประสบการณ์ที่กูแข็งแรงและวิถีชีวิตที่มันเหมือนชนเผ่าโตกับแก๊งโชว์กับแก๊งกูพันโรกับแก๊งกูโฟลกับแก๊งแดกโบกับแก๊ง
Bitkub แอปอันดับหนึ่งของไทย
กูพาเพื่อนมาโชว์กับแก๊งเองทั้งหมดอยู่กันในความมันเคยได้มี 2 years in a row ในรายการที่กูไม่ finally กูไม่ยังคงยังอยู่กับที่แต่ว่ากูนั่งดูดปูนกับพี่ สมองวินมาที เย็นแม่ได้กูไปถึงที่
แกงเวสังคมที่ฆ่ากันยังแบงเกเลยแต่ว่าใครที่ตายเพียงไรตอนคนในแก๊งเซแม้ว่ามันนี่นั้นมันได้แค่ขึ้นมาจะฟังมาได้เซยังนี่ก็มาแก๊งเลยอยู่ที่นี่นั่นก็คงแย่ ผมเมียมาห้องบอยที่นี่กูมายังมีโกงคอย Yeah feel so cold boy เมื่อเธอยืนอยู่ข้างบนดาวยิ่งสูงยิ่งหนาวต้องทนในวันเรื่องของเพื่อนกูว่าไม่เคยต้องเข้ามาต้องเช็คให้ดีเดี๋ยวเธอจะไม่มีกูไม่ชอบ
ทำเองทั้งหมดอยู่ในความมันเคยได้มี 2 years in a row ในรายการที่กูไม่ finally กูยังคงยังอยู่กับที่แต่ว่ากูนั่งดูดปูนกับพี่